ทีนี้ผมพาคุณผู้ชมไปดูรู้จัก มันเป็นเรื่องจริงนะครับแต่ยิ่งยิ่งกว่าละครถ้าคุณผู้ชมคิดว่ามันมีแค่สารวัตรซัวคุณผู้ชมคิดว่ามีนายพลจอจานหรือมีดาบสอนที่เป็นหน้าเสือให้กับนายพลจอจานนี่คุณผู้ชมครับ มีอีกเนี่ยใครรูบี้นะคุณผู้ชมครับ รูบี้คนนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นตำรวจหนุ่มรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาเอาการยิ่งกว่าพระเอกอีกคุณผู้ชมครับ แล้วแฟนก็สวยมากเป็น beauty blogger ชื่อดังใน YouTube นะ ชื่อว่าน้องกกคุณผู้ชมเอากกไปก่อนละกันอักษรย่อนะครับคุณผู้ชมครับ แต่เห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยพอมันมีข่าวไปโยงกับเว็บพนันอะไรยังไงหรือไม่เนี่ยนะครับ น้องกกเนี่ยรีบออกมาประกาศเลยนะว่าหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะคุณผู้ชมครับถอยห่างออกมาแล้วมันคืออะไรมีรูบี้มีน้องกก แล้วก็จะมีความหรูหราก็มามีส่วนเกี่ยวข้อง คุณชูวิทย์บอกว่ารูบี้คนนี้นะครับเป็นน้องรักสียำปึกกับสารวัตรซัวตอนนี้เจ้าตัวกำลังถูกตำรวจสอบสวนกลางตรวจสอบเส้นทางการเงินของธุรกิจทั้งหมด ชื่อแกแปลกมากนะฮะรูบี้ถูกหล่อหลอมมาจากสถาบันเดียวกับสารวัตรซัวแต่ประวัติเขาไม่ธรรมดาเพราะเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพี่สาวอดีตบิ๊กตำรวจท่านหนึ่งดังนั้นรูบี้จึงมีศักดิ์เป็นหลานของอดีตตำรวจท่านนี้นั่นเอง รูบี้เข้ารับราชการเป็นตำรวจในร้อยอบรมนะครับหลักสูตรฝึกอบรมข้าราชการตำรวจและบุคคลที่บรรจุหรือโอนมาเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรหรือมีอักษรย่อว่ากอสเช่นเดียวกับอีกคนหนึ่งมีชื่อว่าลุกครับลูกบุญธรรมกับดาบมนัสบ่อนลอยฟ้ากล่าวกันว่าหากลุกเป็นมือขวารูบี้ก็เหมือนเป็นมือซ้ายของสารวัตรซัวดีๆนี่เองรูบี้เหนือชั้นกว่าเว็บพนันอื่นๆเนื่องจากได้รับความไว้วางใจจากสารวัตรซัวมีโปรแกรมเมอร์ของตนเองทำเว็บพนันที่มีชื่อเกี่ยวกับสล็อตนับเป็นสายแข็งระดับที่ไม่มีใครกล้าแตะเพราะเป็นถึงหลานอดีตบิ๊กตำรวจตามที่กล่าวมานะครับ โอ้โหนี่ตำรวจเหรอครับเนี่ยนะทำงานทำการบ้างหรือเปล่าที่ผมไม่รู้นะแต่ดูจากแต่ละรูปเนี่ย ใช้ชีวิตหรูหรามากในต่างประเทศ หากอยากรู้ว่ารูบี้ใช้ชีวิตหรูหราแค่ไหนต้องไปติดตามช่องยูทูบเบอร์ระดับล้าน sub ของแฟนสาวที่ใช้ชื่อว่าน้องกอกออันนี้คือชื่อย่อนะครับเน็ตไอดอลสายแต่งหน้าขายเสื้อผ้าเครื่องสำอางเพราะใน channel ของหญิงสาวคนนี้เธอใช้ไลฟ์สไตล์ชีวิตที่หรูหราแต่งหน้าทำผมใส่ชุดสวยงามไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนารีวิวที่พักอาหารการกินในหลากหลายประเทศและเงินที่เอามาใช้โปรโมทสินค้าเครื่องสำอางในแบรนด์ไอดอลท่านนี้ว่ากันว่านะก็จะต้องโดนตรวจสอบว่าเป็นเงินที่ได้มาจากเว็บพนันของรูบี้ใช่หรือไม่ คือทำเหมือนกับว่าเป็นคนดังนะขายสินค้านะแต่ กำลังตรวจสอบนะไม่ได้ยืนยันหรือกล่าวหานะว่าเป็นลักษณะของการฟอกเงินหรือเปล่าในช่วงอายุ30 ปีต้นๆนะครับรูบี้เจริญรอยตามรุ่นพี่อย่างสารวัตรซัวแค่บ้านนะคุณผู้ชมมูลค่าเป็นร้อยล้านรถสปอร์ตหรูหลายคันแต่อย่างที่เคยบอกไว้ว่าแก๊งนายบ่อนสีกากีกลุ่มนี้ค่อนข้างเหนือชั้นในแง่ทำตัว low profile ในเมืองไทยแต่ไปใช้ชีวิตระดับ high-end เสวยสุขอยู่ต่างแดนวันนี้การที่บิ๊กก้องบอกว่าจะตรวจสอบนายบ่อนที่ทำให้องค์กรสีกากีได้รับความเสื่อมเสียทั้งหมดและไม่สนใจว่าจะเป็นลูกหลานของใครนั้นจึงต้องติดตามเป็นอย่างยิ่งว่ารูบี้จะถูกตรวจสอบด้วยหรือไม่นะครับและอีกประเด็นที่จะละเลยไม่พูดถึงคงไม่ได้เลยนั่นก็คือข้อมูลหลักสูตรการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจและบุคคลที่บรรจุหรือโอนมาเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรนะครับ หลักสูตรนี้เป็นนโยบายของสตช.ที่จะให้ตำรวจสัญญาบัตรและประทวนผู้มีวุฒิระดับ ปริญญาตรีมีสิทธิ์ได้รับการแต่งตั้งเลื่อนขึ้นไปเป็นข้าราชการตำรวจสัญญาบัตรรับเงินเดือนตามคุณวุฒิเข้ารับการอบรมตามหลักสูตรวัตถุก็เพื่อเสริมสร้างและปรับปรุงบุคลิกเพิ่มประสิทธิภาพและทักษะในการทำงานนอกเหนือไปจากพื้นความรู้ที่ใช้ในการบรรจุรับราชการแต่เมื่อไปตรวจคุณผู้ชมเจออะไรรู้ไหมฮะ รายชื่อของตำรวจส่วนใหญ่ที่เข้ารับการอบรมล้วนเป็นลูกล้วนเป็นหลานของตระกูลดังๆนามสกุลคุ้นๆทั้งในแวดวงศรีกากีและก็แวดวงไฮโซแทบทั้งสิ้นและในวันนี้มีตำรวจกอสกลุ่มหนึ่งที่เราชี้เป้าให้เห็นชัดๆก็มีอย่างน้อยแล้ว2คนก็คือลุกเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมของบ่อนลอยฟ้าและรูบี้เป็นหลานของอดีตบิ๊กตำรวจยังมีบุคคลที่ไม่พูดถึงอีก 3-4 รายมารวมตัวตั้งตัวเป็นนายบ่อนออนไลน์เสียเองแบบนี้น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งว่าองค์กรใหญ่แห่งทุ่งประทุมวันจะจัดระเบียบตัดเนื้อร้ายในองค์กรอย่างไรต่อไปนะครับส่วนตำรวจหลักสูตรกอสส่วนใหญ่ที่คิดดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้พวกท่านได้เติบโตตามหน้าที่การงานอย่างเต็มภาคภูมิต่อไปครับคุณผู้ชมครับคือจริงๆวันนี้ข่าวของกกเนี่ยนะฮะ beauty blogger ซึ่งถูกระบุว่าเป็นแฟนสาวของ รูบี้เนี่ยนะครับเขาเป็นข่าวตามหน้าสื่อเลยนะฮะเพราะว่ามีคนไปส่องไลฟ์สไตล์ของเจ้าตัวนะครับ ใช้ชีวิตหรูหราเป็นอย่างมากเธอเริ่มโอ้โหนี่รถคันเป็น10 ล้านนะครับเนี่ย นะคุณผู้ชมดูนะฮะเริ่มทำคลิปวิดีโอเมื่อปี 60 ก่อนจะประสบความสำเร็จและเติบโตเรื่อยๆในช่วงแค่ 2-3 ปีนะครับเธอสามารถไปได้หมดในโลกใบนี้นะครับแบบชิลๆซื้อบ้านหรูในราคา 30 ล้านไม่นับรวมรถยนต์ไลฟ์สไตล์หรูหราน่าอิจฉาเป็นอย่างยิ่ง นี่ฮะ โอ้โหขายเครื่องสำอางหรือมียูทูบเบอร์เป็นคนติดตามล้านกว่าคนเนี่ยมันได้ขนาดนี้เลยหรืออย่างไรแต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นพอมันมีข่าวเรื่องฉาวโฉ่แบบนี้ออกมาคุณผู้ชม13 กุมภาคือเมื่อวานวันนี้วันวาเลนไทน์14 กุมภานะครับปรากฏว่าน้องกกครับอยู่ๆก็ออกมาประกาศผ่านคลิปวิดีโอเลยเหมือนเธอแถลงเลยครับบอกว่าสำหรับคนที่ติดตามใน IG จะรู้ว่าน้องเนี่ยจะ hurt hurt เศร้าๆนั่นแหละทุกคนคิดแล้วก็ถามมาว่าเลิกกับพี่รูบี้แล้วใช่ไหมทำไมคลิปไม่เห็นพี่รูบี้เลยน้องก็บอกว่าถ้าพูดง่ายๆช่วงนี้เรามีปัญหาห่างกันนิดหนึ่งถอยหลังกันคนละหนึ่งก้าวแต่ต้องอธิบายก่อนนะว่าไม่ได้เลิกกันนะ คือถ้าใครคบกับแฟนมานานๆอย่างน้องคบกับพี่เขามา10 ปีก็จะมีช่วงที่เหนื่อยกันบ้างน้องเขาใช้คำว่าจูนกันไม่ติดเราก็เลยถอยหลังจูนกันนิดหน่อยตอนนี้เราอยู่จุดไหนก็ให้เวลากันและกันนะครับคนก็เลยอดสงสัยไม่ได้ว่าการเว้นระยะห่างระหว่างน้องกกกับพี่รูบี้ซึ่งคบกันมาเป็น10 ปีเนี่ยนะครับมันเกิดมาจากข่าวที่อื้อฉาวณขณะนี้หรือเปล่าหรือแท้ที่จริงแล้วเขามีปัญหาส่วนตัวเหมือนกับที่น้องเขาบอกว่ามันเป็นสไตล์ของคนที่คบกันมานานๆนะครับมันอาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องให้ปรับจูนกันบ้าง